ฝนถล่มหนัก อีสาน กลาง ตะวันออก เตรียมรับมือ เตือนกรุงเทพและปริมณฑลเสี่ยงน้ำท่วมฉับพลัน สาเหตุก็เพราะว่าร่องมรสุมกำลังแรงยังคงพาดผ่านตอนล่างของภาคเหนือ ภาคกลางตอนบน และภาคอีสานตอนล่าง ต้องการเช็คสภาพอากาศแบบด่วน สั้นๆ กระชับ เข้าใจง่าย คิดถึงช่องสายลมและแสงแดด ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ พยากรณ์อากาศล่าสุดวันนี้ หก กันยายน สองห้าหกแปด วันนี้ทั่วไทยยังคงชุ่มฉ่ำไปด้วยสายฝนนะคะ โดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางและภาคใต้จะมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่ แต่ที่ต้องจับตาเป็นพิเศษเลยคือ กรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมถึงจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรีและตราด ที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักมากเลยทีเดียวค่ะ สาเหตุก็เพราะว่าร่องมรสุมกำลังแรงยังคงพาดผ่านตอนล่างของภาคเหนือ ภาคกลางตอนบน และภาคอีสานตอนล่าง ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดเข้ามาปกคลุมทะเลอันดามันและอ่าวไทย ทำให้ในช่วงนี้ต้องระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ โดยเฉพาะพี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณที่ลาดเชิงเขาและที่ลุ่มต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษเลยนะคะ สำหรับสถานการณ์คลื่นลมในทะเลก็ยังคงต้องเฝ้าระวังเช่นกันค่ะ ทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร แต่ในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นจะสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนบน คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนตกหนักนะคะ อย่างไรก็ตามมีข่าวดีมาฝากค่ะ พายุดีเปรสชันที่ก่อตัวบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน ซึ่งคาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งที่ประเทศจีนในช่วงวันที่ แปดถึงเก้า กันยายนนี้ จะไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อสภาพอากาศของประเทศไทยค่ะ มาดูรายละเอียดสภาพอากาศในแต่ละภาคกันบ้างค่ะ ภาค